นั่งไก่กันแต่
เนี่ยใดมาเปิดแปลงเขตนี่ล่ะ
ลอน นายเป็นควายปะลูกกับป้อใจอย่าไปกากับปวก กันนายเขาเป็นนายหวกนายอย่าไปสัวกับน้อง
ใช่ มาแล้วรางวัล
น้องแก้ว อาสาอย่าเปิ้งปะอาศัยนายเป็นจักไข่อย่าเป็นปลาจอมตัวพี่น้อยสู่วิตัวพี่เป็นไม้อ่อนไก่จาดหน้าตึงบ่ฮอนหักลมนายเขาเป็นปูคำกะจะนั้นลามกังตัวพี่จันมาอย่าข้ามเป็นเกินข้าจะก้อยไก่ปะเอาไว้กินจำเริญเอาไว้กินเมินเมินเมื่อแขกมากาห้อง
อ๋อบอกแก้วบอกวังบอกสุวรรณโอ้โห
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณเจ้า อันนี้ขนาดหลอนมาได้นะอีแม่ว่า
เงาว่ะ แล้วจะจวนแม่แคนกุม
จะจวนไปไหนจ้า
ลันนาปงตัวนี้กาแม่ยิงแม่ตานำดินแม่เจ้ามนตาคำปะใส่พี่น้อยวิทจันเฮือฮักแป้งปันฮักกันบาใจขี้ลิวละกันในมาฮักข้ากะจะนั้นแน่นแน่นมากันฮอนหน้าเว้นติเปิ้นเอาตกสิวไอ้กะจะฮักตัวนายคิวคิวมากันโมหำนายยาลอน สติในเป็นจังโซกำปากกำโคจะต้องได้มีสัจจะก่อนว่าบุญบันนักคงบ่ได้มาปะเป็นน้องสละมายาฮะจนแห้งเสียกาเจ้าใจ ใน นี้ ละนอน้ำอย่าปัน โอ้ซอบนนี้มาได้ว่ามึนอีแม่ ซอบักเก่าพี่ตายพระครูจันทิพย์
พลังวิญญาณพระครูเข้าสิงแล้วอีก
คน ตัวนี้กาแม่ยิงแม่ตาดำนินแม่เจ้ามนตาคำมาบะลังอาจจะจังเจ้าบ้านเมืองฝั่งนายอย่าไปจุ่มนายอย่าไปซ้ำเสียกาเจ้า ไม่ หยอดนี่ละนอ มอนละนาง
อย่างชอบเบาหน่อยอย่างมาจังว่าฮะ
ฟังน้ำเลียงเสียง ปาก น้องสีพันธุ์ให้แม่
จ้าจ้า
สวัสดี มีรางวัล
ห้ามจีโอ้ย นาย
อยู่ไกลจ้ะ
4,000เป็นสาวอายุได้สาวหกมาผ่อนหน้าอกข้าเจ้าบัตันเหี่ยวนอนคนเดียวบ่มีไผข้องไผเกลียวเตื้อเข้าคันหูเหี่ยวมันบ่มีคนเก่า
ไปว่าอย่างอันล้ำเหลือ มืออันนี้เล็บยาวสว่างนะสีพันเนอ
เอ้ยยังไปแค่อ่านกลัวนะอีแม่เนาะ เจ้าเฮยน้อง4,000น้องเป็นสาวซิงซิงยังบ่มีกู้ปิงยังบ่มีกู้กอดอยู่มาตึงวันนอนรับใจสอดสอดสหากู้กอดยังบ่มีสักคนกินน้ำสองคืนว่ายิงปืนสองไก
ใหญ่
ปล่อยข้างคนไม่อุ่นใจได้หันปุ่มให้ได้ผัวจังซอหล่อหล่อสักคนจะกอดคอจมอย่ากู้คำกู้เจ้า
แอบห้อง ก็ยังมาเลียวมาทั้งเพกันตาไปพอทั้งพูนเพกะ
มันจะเปิงกับว่าอีแม่
กล้าหุ่นมาบอกครึ่งอะไรแม่เอาอย่างใหญ่มาเร็วเนี่ย
<laughs> มาไปย่างอีแม่ว่า แล้วจะชวนพี่มาจ้า
จ้าจ้า
มาโอกาสลิดติดต้นนาสลักจะขอฝากหักกับก็กะลังไอเป็นโดกันนะน้องจะเป็นเป้าคาก่อนว่าไอเป็นป่าน้องจะเป็นน้ำกันนะปอดใจไอเป็นเฮือลอยแม่สีปังดังมอยน้องจะเป็นท่อจำขี่เฮือก็ยังหวังปนน้ำเป็นหังยังหวัง อยู่ดอน หากับมันมีก้นบอกก่อนนะไอ้บัดทอกมันจ้างห่มเป็นนอนเจ้าบ้านห้องกับมาปะบ้านดอนว่าจะจวนนายมอนไอ้มานอนซ้อนข้า
ใจกา
ง ยังมาใจดี เหมือนละเอาวีมาแลกนี่เลยน้อจ้า เลยนาย
โอ้มาได้ยินสี่พันว่าคำซอนี่มึนแต่
กูเตือมันชอบ่ายโมงอย่างแม่เนาะ
<laughs> ซอแมลงเลยแม่เอาเห็นหน่อยนะครับเนาะ
จะเป็นได้ชอไปดังเอียกกันเนอะ นายมอนก็น่ามีเมียแล้วน้องก็จะรักถึงแม้นอกหักจะรักษาให้หายจะคอยทูลหัวจนเมียคุณตายถ้าเผาเมียเมื่อใดมาบอกค่ะ
ครับ โอ้ บ่มี
สำหรับ4,000น้องกาบ่มีปัญหาเพราะว่าน้องยังโสดนี่แหละน้อง 4,000 จ้างโซน้องบ่มีแฟน
อีอู้บัดได้ปะกายไปจ่อก้า4,000
โอ้แต่เนอะ ตัวมันหลวงนี่อายุมันน้อยอยู่นะแม่
อ๋อแต่บ่
ยังบ่เคยมีกู้กับเตี้ยนะ
เห็นแหละฟัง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 
<laughs> อย่าจ้า
ตัว
ใช่ ขอตามกลับมาแล้วเลย
อายุ17ไอ้มาอย่าเด็ดงะเอาดวงดอกฟ้ากันบัดได้4,000น้องลาปีอย่าไปแขวนคอตาย
โอ้
เนี่ย
อย่าไปฟังตายเจอท่องกับไปเมินๆก่อน
เห็นแหละขอให้มันแต่
<laughs>
เจ้าเฮยอายุปีได้17ไอ้หมายอย่าเด็ดก็เอาดวงดอกฟ้ากันบ่ได้4,000น้องลาปีอย่าไปตายนี่กาแขวนคอขี้เสียนก็ไปตั้งดอกมาก ขี้ขาก็ไปตั้งดอกปอกันบ่ได้4,000จ้างซออย่าไปตายแขวนคอห้อยบนไปไหม
อย่าไปจ้าอันอย่าไปเนี่ยอันไอ้เหย
หัวตาลกับแห่ไปโจยห้องกับซอไปโจยเนี่ยแมนเนอร์ แล้วจะจวนตัวแม่เจ้าจี
จวนไปไหนจ้า ฮ่า ฮ่อฮ่อฮ่อ ง่วงอย่างละเหลือ ตายฮะละกาชีวิต
หากึดหมอออกได้
ไอ้นี่ก็ได้
คำไต
เสียงเปิ้นม่วนนะแม่เนาะ
จะไปว่าตัวไพ่ เอง มัน
แม่แล้ว
เห็นหรอ
การตัวป้อใจเป็นตาฟังจริงสีเหลืองเข้ามินน้องจะทิ้งขี้คุยคิดใจจับจะสมัครไปโดยการป้อใจเป็นน้ำมวยก็จะเป็นน้ำมอหัวจ้างจ้อยจะได้เมียจ้างโซเงินก็จะพอซื้อรถสี่ล้อ
ใจกา
จิ้ม อะไรเนาะ
เปิดว่าการไข่ได้นี่เหมือนการไข่จับสันนี่ขึ้นถามมาตันนั่งถามว่าเอากันโบที่เสียนดอกมากะขี้ข้ากะดอกอาปองอาบดมาฮักอาบดมาเอาบดมาเต้าถึงบอกว่า
จ้า โล
อย่างตัวจะปลูกกุกคือมันแม่หัวขิงเปิดว่าพักปูลิงเขามินติดหัวขาบัดตายาขยาเฮือจังโซตายห้าเหลือก็ตัวกับคาสองคน
โอ้ยอุ่นใจยังอ่านนะตาโอ้ยสาพระคุณเจ้าแต่เนื้อเจ้าเนอะ
นี่โล อย่างพี่น้องอมเมงเขาจะลาบแดงแดงก็เขายังเก็บพักแปมแอมพักไผ่หอมด่วนตึงบอกฮือแล้วว่าพริกมียังขัวนความจริงมันบ่ม่วนกะเจหนูกับมาเป็นกะดิงึดละอ่อนน้อยกับประตูกะเขาหันกะแค่หมูกะเขาว่าแม่เขาซึ้ง
เจ้า เฮ้
นี่เลย
ย
จีมและน้อง
ก็เขาป้าใจมันเก็บมัดใส่บอกกันปะเต้นเขาต่อก็จะลอกสาวจีเขาเจ้าเป็นสาวคืนละมาเมินหลายปีเสาะหาสามีกะที่ไหนมันก็เจ้า มาติเจ้าว่าเขาเป็นคนผ่ามันแสนทอแล้วมันมีกะน้ำตาย้อยป่าบ่เมายังบ่เอาเก็บอ้อยป่าน้อยที่ไหน จ้า เมา
อ้อยอ้อยกสิพาน
ว่ากำมักกำแปงมันมามีขีเลี้ยวตึงแค่มัดคนกิ้วมันเลี้ยวติดตีนผมก่อนได้ผัวจ้างซอจังกอดคอจมกลัวแต่กำลมมันผสมกำอ่อนเปิ้นว่างวงเข้าโกงมันบะป้นคมเขียวขนาดปีหัวเดียวมันยังมีกาบซน
ครับ
จริง เลยเนาะ
ก็มานาเต็มใจตัวไอเหลือขนาดน้ำมันบาลังจาผ้าจากกันไปในปนวัตะซนตุบปุ๊บแม่ปัญญาไว้บดไหนเขาจะไปไอ้กะตึงก็บอกว่าก็นะว่าเมียยังบ้านอันนั้นมีเมื่อไปแผ่วอย่าไปเขมันละก่อนมันบ่ได้อหน่วยแต่ไว้เฮอมันสะเฮอมันเป็นขี้หักแค่สองกองสามกงเห็นแล้ว
จ้า อ๋อ โอ้ยังคนบอกเก่าไอ้แม่
ตึงขยุกเอางอนก็ขึ้นมาไก่ขาตึงขอยู่เมืองผ้าแม่ไปเลี้ยวปีก่อนเฮากับเฮาเนี่ยเหมือนถ้วยกับจน ความจริงมันอย่าไปกับไปยังปืนว่าแกะกับพับปักเอามาซ่อนพังปังจับมาลำมันกันลำมาจับมาฮอนมันก็ฮอนนี่เหรอ
อัน เฮ้ย
จีมาเลยน้อง
เปิ้นว่าเฮากับเฮาก็เหมือนดาวกับฟ้าเปิ้นว่าเจวนำหายังใส่ซากับบะเต็งต่างคนต่างหักต่างคนต่างเป็นจะจวนไอต่างแวงไปช่วยแปงละอ่อนกันนะว่าหมาบ้านน้องมันบะไต
ใจกล้า อ๋อ
แห่งบ้านไอมันตึงบะมาฮอนน่ะกันนะเปิดใจไอเป็นหิงแสซ้อนนะจะเอาซ้อนหัววังหางวัง
ใจ วังมีหั่นบอก
วังป่ามุน
อ๋อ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 
ก็นะว่าป้อใจไอ้บ่มีความพิษไปจะกำคอบิดน้องเติงบันเร็วจะมอบชีวิตเฮอไอ้คนเดียวเข้าดงลงเหวก็สุดแล้วแต่ไอ้ก็ได้ห้องไอ้เข้ามาเป็นสู่จะเอาอย่างกิมปูนี่ตึงหัวตึงไต
จังว่าแต่
จิม อันแหละน้อง
เปิ้นว่าเฮาว่ากับมาเฮาว่าเปิ้งกันนะเปิ้ง ลำมาเหมือนนะกันนะกองกว่าน้ำมันจะติดนะกับบอกแวงเปิ้นว่าติงพีนาพัดนะละงานานะกับมาในงาตินะกันนะละกะแกงปะงากองตุ้มมาทิ้งเปิ้นว่านามาจึงกะว่าปะบูมุนนะหัวนางมาจะมากับปะกันกับแม่ปักกะติมินเปิ้นว่ามือกับปะไซ
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปกับที่สิ้นกับมือขวากับนิ่นกับนุ่งนิ่นหัวนุ่งเลย
ไอ้ น้องอะยังไม่ได้ตอนนี้โชว์ให้เข้ารหัส้
โอ แต่
แปลงหัวลุกเล็กลุกเล็กก้อย
เปิ้นว่าเฮาว่ากับว่าเฮาว่าเปิ้งอากานะเปิ้งอาลำมาเหมือนนะกันนะกองอากว่าน้ำมันจะติดกับบักแหวเปิ้นว่าติงอาพีนาพานาลางานานะกับมันแน่กับกินกันทันนะแกกับพ่อกับตุ่มทิ้งเปิ้นว่าตะกับส้นตกกับโปแม่นกเขาไปอยู่คัดจิกตุ่มเขาไปอยู่คัดเกาตุ่มหิงนี่เลย
เฮ้ย ก็กูกำลังนั่งเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ไอ้จูวิท
อันยังมา
ให้หลานแก้วตัวไหลก็บ่า
อีแต่ อ่อนเลยเนอะ
กับเปิ้นว่าปอลันละคนนะว่าไฟก็มีเหี่ยวป่าไม่ยังได้กินปีกันว่าละสวิตไอ้เขาเป็นมีถ้าพญาไอ้ดีจะโหได้กินเพิงเปิ้นว่าแห่มันก็ตึกตี้เฮละถึงขีดกดเกณฑ์ยังมาไตทุกกึงเป็นวับเป็นวังเลิกอยู่หันนะเอิงมองเป็นที่อยู่ป่าตออาป่า
ใหญ่
ลง
โอ้แต่บ่แอแต่
เอเต้า
ที่ใส่เปเออมือเจ้าหน้าค่ะ
กันนะว่าป้อใจโอเต้ขอเฮอมันแน่ขอตรงอากาศใจจะไปโอกับบดดอกจะไปยอกบัดได้ก็สลิดป้อใจละโอไหนเฮอมีหันนะสอบัดได้อีแม่จะได้ลงแหมปุ๊จะเฮอดีห่มเป็นตาลมตาคัง
อ๋ออ๋อ แต่
เดี๋ยวจะเจอชอดีๆหน่อยอีแม่ว่า อันแหละน้อง
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
อย่ามาห้องเพลงเฮ้ย
ลมแรงก็ปีบังไผ่ไผ่
เฮ้ย
ถึงแม้ไหนอย่าเป็นเด่นภัยเป็นเช่นไรฉันก็ยังรักมันมางาเตมาจางยาจาวาบานเมืองฟังเปิ้นนันเราว่าลึงกันว่าฉันรักเธอยิ่งนักเปิ้นว่านาความฮักของเฮามันคงคะแนนว่านายตกลงไอ้ก็ตึงเอาเห็นล่ะ
จะไปย่าเองกะ ก้อยๆอู้กันกะไอ้จ้า
มะพร้าวห้าวที่เขาเอามาขูดมะนาวมาขูดคุณเห็นบ้างไหมนั่น
จ้า
มะพร้าวห้าวยิ่งแก่ก็ยิ่งมัน
มะพร้าวหาวยิงแกก็ยิงมัน
มะพร้าวห้าวยิ่งแก่ก็ยิ่งมัน ขอบอกให้ฟังอย่าร้องสีพันนะอีน้อง
<laughs>
อ
แจ้ว่าหายแม่
ีมอันเลยหนึ่ง
ขอโทษทีโทษทีโทษท
อาชาชาชา
ีที่ไปสีละคนมีเจ้าของ
อาเจ้าหอ
ขอโทษทีกับไปตีตราจองไอ้เป้าร้องว่ายังโสดสิงสิง
ตราจอง อาสิงสิง
หนูไม่รู้
ไม่รู้
กลัวเมียมี
อ๋อ
เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
เม
อะหนูไม่รู้
ยังอีก
อะจริงจริง
โอ้
กลัวหูคิงแล้วหิมหนูมันจะปอ
อย่างปองหิมอย่างปองหามา
หิมปาก
อย่างแควนได้
เว้ ขอโทษทีโทษทีโทษทีมาอู้อย่างอีกว่าจะมีคนห่วงมาสวันนี้ใหม่จะเสี่ยงดวงกว่าจะมีคนควงยังจองยังบันว่าโทเอ้ยโทเอ้ยโทเอ้ยจะมีเมียแล้วปีจัน
มี เฮ้ย โอ้ มี
บ่มีแล้วโทษอภัยจ้าจ๋าตั้งกับเจ้าล่ะนอนในบ้านนี่แม่มึงเนาะ
กระยาอาทิตย์อีนาก็วัดใจขี้ลิ้วหมอนแหวนติดนิ้วหมอนงิ้วติดหมอนหมอนนกติดบ่วงหมอนกวางอาทิตย์นากรเหมือนหาติดนอนเหมือนก้อนติดตอกมันปางอาทิตย์นาบินนาเหมือนนาเลงอาทิตย์นาตรงเหมือนนาลองอาทิตย์นาลมเหมือนนาคนอาทิตย์ข้อมันแอกกันติดไทยกับมันไฟกันติดข้อ
เอาละฮะ
ไอติดแล้วบอกออกกันติดบอกออกบ่มั้ง
เฮ้ย เปิงมันเอาเบาะนั่งมันออกอะอีแม่
เดี๋ยว
นั่งดีๆชีวิต
ตัวไอ้ชีวิตติดใจขนาดเหมือนสีติดปากเหมือนตาติดดินเหมือนดาวติดฟ้าเหมือนหญ้าติดดินจะไอ้ติดแม่ยิงบ่มีอสังมาแก้เหมือนโจรติดห้อยเหมือนก้อยติดหวีเหมือน
ไปจีนะ เอ้ย เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ คิงไปลงหาปอกเนี่ยฉันละโอยฮะนะ
โอ้ยายมา ยายอ่ะ
เฮ้ยฉันละโอยฉันละอีจะไปว่าอย่างล้ำเหลือปชมาแรงปชดีๆก็ฮักกันเป็นกันดีๆก็
ไอ้ก็ว่าจะดีอ่ะสีพันนี่อย่าง
เฮ้ยไอ้เฮ้ยแม่กะเหมือนจอนติดถ้วยเหมือนกล้วยติดหวีอ่ะ
ไง ใหญ่อ่ะ
เหมือนไอ้อย่างสละโอยอ่ะ
โอ้
มันต้องมีอย่างเดียวนะที่คิงอ่ะนะ
จอนติดถ้วย
เออ
กล้วยติดหวีโอ้
เออ
เหมือน
อืม
ได้
อืม
นักแก
หันละอีแม่หันละเฮ้
โอ้ขึ้น
ยไปย่าอย่างอันนะ
ก็อีแม่จะให้เนี่ยอย่างมาเดียวเนี่ย
ไอ้ว่าอีแม่ใครหัว
โอ้เขาเรียกว่าให้
ไอ้ห้านี่ก็ได้อ่ะ
โอ้คืออยากอะ
โอ้ย
เหมือนจอนติดถ้วย
เออ
เหมือนก้อยติดหวีเหมือนไอ้ติดสาวจีมันจักออกโปบ่เป็น
<laughs> ติดสาวจี
จี มันเลยน้อง
กันได้ไอ้กระสุวิทย์ไปอยู่ตัวน้องน้องน้องจะซื้อเท่าเอาไอ้อยู่สักหลังจะให้แต่งตัวไอ้ก็จัดงานจะให้ใส่ทองคำให้หันก็สุดเท่ เตียงนอนน้องจะใส่ซาปิงฝาบ้านไว้อิงน้องจะใส่ปาเกจะฮือป้อใจไอ้เป็นห้องเต้4,000นะน้องจะเป็นนะห้องเอา
ของกู้กันกัน
จ้าจ้ามันเปิงกันแล้วเนาะ ก่อนได้ไอ้ละสุวิทย์ไปอยู่ตัวข้าเจ้าน้องจะซื้อเท่าเฮาไอ้อยู่สักหลังก่อนได้ละสุวิทย์ละจ้างซอเมืองฟังเป็นหัว4,000น้องก็ห้องตึงโอกึดเอาเตออีแม่เปิ้นจะคอยแหมบุตโซลาปอย4,000จะจวนบู
<laughs>
จริง อะไรน้อง
เมียมีละเมียพี่ต้องมา
มาเห็นอย่างละหัน
เมียบ่มาก็หา มีละบ่มีอาจจะแกงกะซอนละกายใส่กันดีดีหวังจะได้นารีแล้วเขาไปเป็นของขึ้น
เออ เออ แน่แหละ
เน็บดอกอุ่นเอาสุนดอกอ่อนหัวใจเจ้ามันมาชนดอกปิ่งปันใจใครได้ถึงกันในสักดินไอ้ไม่เอางิมใส่แกงแค่บดอะไร
เฮ้ย ไอ้ตอนนี้แปลงหัวยังนกฮัดอ่ะ ล็อกเล็กล็อกเล็กกับอีแม่พอมาเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังไอ้เจ้าอันตราย
เอ้ ย เดี๋ยวก่อน
เจ้าบ้านกัดว่ากูไอ้ปัน
เอา เดี๋ยวก่อนมามีร้านจ้างฟรีเดี๋ยวก่อนนะกูมามีไอ้ชูวิทย์ไอ้บอก
ละโอ้โหเมีย
ไอ้ห่านี่กูว่าจะไปเอาน้ำแม่หลวงกูคว้ามียา
โอ้เมียถุงตีนครับเปียงมดอ่ะเว้ย
ไอ้ชูวิทย์ เฮ้ยไปได้กินแล้วนะพวกกูกูสาห่วงไว้ตั้งแต่เจ้าล่ะ
โอ้ย สุมานะครับ4,000ไอ้มีเปลี่ยนเขา4,000
ฮะ
ดีกว่าโดนหัวไอ้มีเปลี่ยนให้ครับ
เอ อบ่เอายังน้ำเลี้ยงแปะกูบ่เอาลูก มา ขี้ยังมาชอดีๆไอ้ตัวนี้อีแม่ก็จะดูง่ายแม่เพิ่งมาเกยลูก
อันยังก็ไอ้กับซอจะดีแล้ว4,000
ไอ้ก็ชอจะดีว่าอีแม่
โอ้ยยะ
ก็เฮานั่งอยู่นี่ชอเป็นวิทย์จงวิทย์ย่างอ่ะ
ก็ยังอย่างมาเดียวเนี่ย
มาอายฮือเปิ้นกะ
โอ้ก็เป็นใจที่ไอ้อย่างก็แม่พระจัดยิ้มเลยพระจัด้ที่ไอ้ดู
เฮ ยเนี่ยไอ้ชีวิต
ยังไอ้อย่างครับ
ไหนๆก็ไหนๆละ
โอ้ยยะ
โอ้ แต่เจ้าไอ้จันติมันว่าจ้างชอทั่วประเทศเมืองเหนือ
เออ
ทั่วประเทศไทยนี่ไหนแม่
โอ้ ยังอ่ะ
ตึงมีไผ่เนี่ยอย่างมันได้เนอะ
ก็ไม่มีว่ะ
อีแม่ว่าก็
ฮะ
ลองพอเนาะ
มีว่ะแม่
ลองพอเถอะ
จ้างโซลงลำปูนนะครับลำปางเจียงใหม่เจียงไฮ้เมืองจืดเมืองจากเหมือนเขาพ่องอ๋อแม่ว่ะ
อัน ก็แท้นะว่าอีแม่ว่า
เหมือนไผ่เหมือนไอ้พ่องอ๋อ
อ๋อ มันก็เหมือนกับโมนากาจ้างซอปัจจัยอะรูปหล่อเหมือนอาชีวิตอีกอะ
โอ้ปัจจัยใจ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 
แต่งตัวดีใส่เสื้อแดงลายใบไม้
ปัจจัยปัจจัยปัจจัยสักบุตร
อ๋อนี่